กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ SOMSRANG Life Story ขอนำท่านผู้ชมนะครับ มาชมการแนะนำนะครับสีที่สามารถจะตอบโจทย์นะครับ การทำงานช่างที่รวดเร็วและประหยัดเวลานะครับ หลายครั้งที่ช่างส่วนใหญ่นะครับ มักเจอปัญหาจบงานได้ช้า จบงานไม่ทันนะครับ เนื่องจากต้องใช้เวลาในการรอให้สีแห้งนะครับ แล้วก็ยังมีหลายขั้นตอนนะครับ ที่จะต้องทาสีนะครับ ทั้งรองพื้นแล้วก็สีทับหน้า ดังนั้นนะครับการ เลือกใช้สีนะครับที่มีคุณภาพและตอบโจทย์ เรื่องระยะเวลาในการแห้งตัว จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับผม คลิปนี้นะครับจึงอยากจะแนะนำสี Vinilex All in One ที่มีคุณสมบัติดีเยี่ยมนะครับ เพราะเนื้อสีสามารถแห้งสัมผัสได้ใน ห้า นาที และก็แห้งนะครับสำหรับการทาทับในรอบถัดไปภายใน สามสิบ นาทีนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ทาลื่นเนื้อสีแน่นยึดเกาะดีนะครับ กลบมิดดีเยี่ยม และก็ไม่เหลืองตัวง่ายนะครับผม สามารถทาได้ทั้งเหล็กกัลวาไนซ์วัสดุอื่นๆได้ถึง สิบห้า ประเภทนะครับ อีกทั้งยังสามารถจบงานได้ไว ส่งงานเร็ว วางแผนงานอื่นได้ทันทีนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมแค่เปิดฝาถังนะครับ แล้วก็คนสีให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้แปรงหรือว่าลูกกลิ้งก็ได้นะครับ แล้วแต่หน้างานและความถนัดของแต่ละคนนะครับ สีที่ใช้ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวชนิดกึ่งเงาครับ เราก็มาเริ่มในการทารอบแรกกันเลยนะครับผม สังเกตจากเนื้อสีนะครับ จะมีความเข้มข้นค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับผม โดยคลิปนี้นะครับ เราจะทดสอบในการทาทั้งเหล็กกล่องดำและก็ท่อสแตนเลสนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นการ ใช้งานทั้งสองแบบนะครับผม หลังจากการทารอบแรกไปแล้ว ห้า นาทีนะครับ เราก็จะมาลองสัมผัสดูนะครับเนื้อสีค่อนข้างที่จะแห้งไวมากๆนะครับ สัมผัสได้เนียนทันทีนะครับผม ก่อนการทาทับรอบสองนะครับ เราก็ต้องรอนะครับผมให้สีเนี่ยแห้งแล้วก็เซ็ตตัวนะครับ ใน สามสิบ นาทีก่อนนะครับผมหลังหลังจากนั้น สามสิบ นาทีเนี่ยเราก็มาทับรอบสองกันนะครับผม สังเกตนะครับว่าการทาทับรอบสองเนี่ยเนื้อสีนะครับมีความเข้มข้นแล้วก็ สีนะครับมีความขึ้นนะครับไวมากนะครับผมทั้งที่เป็นสีขาวนะครับสำหรับใครที่เคยทาสีขาวเนี่ยก็จะรู้ปัญหานี้ดีนะครับ ว่าสีขาวเนี่ยทาค่อนข้างยากนะครับกว่าจะเด่นกว่าจะขึ้นนะครับผม นะการทาแค่สองรอบเนี่ยก็จะมีความเด่นชัดขึ้นมากๆนะครับ ไม่ต้อง ซ้ำรอบสองรอบสามเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการทาสีไปสองรอบแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อสีนะครับมีความแน่นสวยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองนะครับ สี All in One นะครับเป็นสีที่ครอบจักรวาลงานเหล็กนะครับผม ครึ่งวันจบงานนะครับทนคุ้มครบจบในถังเดียวนะครับผมก็มีสิบ เฉดสีให้เลือกนะครับ ทั้งสีด้านและกึ่งเงานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับและเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ ในการเลือกสีที่จะตอบโจทย์กับหน้างานของท่านนะครับผมก็SOMSRANG Life Story สวัสดีครับ